หลักสูตรบัณฑิตศึกษา ภาควิชารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เปิดรับสมัครนิสิตใหม่ ระดับปริญญาโทปริญญาเอก สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และสาขาวิชารัฐศาสตร์ เรียน coursework จบภายใน 1 ปี ศิษย์เก่ามจรทุกคณะทุกสาขาวิชารับส่วนลดพิเศษ รับสมัครตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมของทุกปี สมัครเรียนได้ที่อาคารพระราชรัตนโมลี สำนักงานหลักสูตรบัณฑิตศึกษาห้อง 304 ชั้น 3 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมัครเรียนออนไลน์สแกน QR Code หรือ www.rapo.mcu.ac.th